กกพ.เขต 6 โคราชนะคะเปิดเวทีประชาสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายดำเนินการกองทุนพัฒนาไฟฟ้าอีสานล่างค่ะ ที่โรงแรมรายาแกรนอำเภอเมืองนครราชสีมา นายเรืองชัยสงสำเภาผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.เป็นประธานเปิดโครงการประชาสัมพันธ์และสร้างเครือข่ายพันธมิตรการดำเนินงานกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในพื้นที่และภารกิจสำนักงานกกพ.ประจำเขตปีงบประมาณ 2563 โดยมีนางสาวชฎารัตน์สุนทรเกตผู้อำนวยการสำนักงานกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 6 นครราชสีมา กล่าวถึงการจัดงานพร้อมด้วยคณะกรรมการพัฒนาชุมชนในพื้นที่รอบโรงงานไฟฟ้า ผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน อาจารย์และนักศึกษาเข้าร่วมในครั้งนี้กว่า 200 คน ทางด้านผู้ช่วยเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเปิดเผยว่า กองทุนพัฒนาไฟฟ้าเป็นกองทุนภายใต้สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติประกอบกิจการพลังงานพุทธศักราช 2550 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาชุมชนในท้องถิ่นที่ได้รับผลกระทบจากการดำเนินงานของโรงไฟฟ้าโดยเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนในพื้นที่รอบโรงไฟฟ้าได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกองทุนผ่านการจัดแผนงบประจำปีและมีส่วนร่วมในกระบวนการตรวจสอบติดตามการดำเนินโครงการชุมชนเพื่อพัฒนาและฟื้นฟูท้องถิ่น ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงาน คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 6 นครราชสีมากล่าวว่า สำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานประจำเขต 6 มีพื้นที่รับผิดชอบ 4 จังหวัดอีสานล่างหรือนครชัยบุรินทร์ประกอบด้วยนครราชสีมา ชัยภูมิ บุรีรัมย์ และสุรินทร์ มีกองทุนพัฒนาไฟฟ้ารวม 57 กองทุน แบ่งเป็นประเภทขอรายได้มากกว่า 1 ล้านต่อปี และไม่เกิน 50 ล้านบาทต่อปี หรือมีกำลังการผลิตมากกว่า 100 ล้าน แต่ไม่เกิน 5,000 ล้านกิโลวัตต์ ชั่วโมงต่อปี มีจำนวน 7 กองทุน ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิ 2 กองทุน จังหวัดสุรินทร์มี 2 กองทุน และจังหวัดนครราชสีมา 3 กองทุน มีเงินงบประมาณที่อนุมัติรวมกว่า 15.7 ล้านบาท โดยมี 2 กองทุนอยู่ระหว่างการจัดตั้งคพรฟ.และจัดสรรเงินเพื่อดำเนินโครงการชุมชน ทั้งนี้เพื่อประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร ความรู้เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาไฟฟ้าในพื้นที่ประกาศ และภารกิจของสำนักงานกกพ.ประจำเขต 6 นครราชสีมา ให้กับประชาชนและผู้ที่เกี่ยวข้องได้รับรู้รับทราบ พร้อมทั้งเพื่อเสริมสร้างและขยายเครือข่ายความร่วมมือในการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาไฟฟ้า โดยให้ครอบคลุมทั้งหน่วยงานราชการ สถาบันการศึกษา เยาวชน และผู้นำชุมชน นำไปสู่การมีส่วนร่วม และผลักดันให้เกิดการใช้จ่ายงบประมาณกองทุนพัฒนาไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นค่ะ